ค่ะ สวัสดีค่ะ โชคร้ายนิดนึงนะคะที่หัวข้อที่หนักพอสมควรเนี่ยมาอยู่ช่วงเย็นๆ เพราะนั้นดิฉันสังเกตตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาหลังห้องแล้วนะคะว่าแต่ละท่านนี่เริ่ม sleep mode แล้วนะคะ ก็คือเข้าสู่โหมดของการนอนหลับ บางท่านนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าข้อสอบในด้านของสารสนเทศ แล้วก็การบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยนะคะ ทักษะคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าการวัดผลด้วย paper เนี่ยมันวัดยากมาก นะคะท่านหลายๆท่านที่เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ตรงเนี่ยท่านอาจจะเคยไปสอบ certificate ยี่ห้อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Cisco หรือว่าของ Microsoft เนี่ยนะคะ บางท่านท่องข้อสอบเข้าไปโดยที่ยังเขียนโปรแกรมไม่ได้ก็ผ่านได้ cert มาแล้วเนี่ยนะคะซึ่งดิฉันหนักใจมากในการที่จะวัดผลด้วยกระดาษนะคะแล้วก็ได้พยายามที่จะวัดผล หาแนวทางนะคะในการวัดผลด้วยการปฏิบัติจริงบนเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ว่าจำนวนผู้เข้าสอบเป็นพันนะคะหรือว่าใกล้หลักพันเนี่ยส่งผลให้เกิดข้อจำกัดนะคะในการที่ต้องสอบกับเครื่องคอมจริงๆก็เลยแปลงร่างมาเป็นการสอบด้วยกระดาษนะคะหรือว่าสอบด้วย paper นะคะซึ่งก็จะพยายาม วัดนะคะได้ในระดับหนึ่งนะคะซึ่งก็ออกตัวไว้ก่อนว่าคงจะไม่สามารถวัดได้แบบถูกต้อง ซะทีเดียวนะคะก็พยายามกระจายกระจายกันไปนะคะ ทีนี้อาจจะขอชี้แจงในลักษณะของ ข้อสอบวิชาแรกก่อนนะคะคือการใช้คอมพิวเตอร์ นะคะ ทักษะการบริหารจัดการฐานข้อมูลก่อนแล้วกันนะคะ ทีนี้การบริหารจัดการฐานข้อมูลเนี่ยจริงๆมันมีซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการฐานข้อมูลเนี่ยเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าโปรแกรมรุ่นเก่าก็พวก Quattro Pro Fox Pro DBase ต่างๆนะคะ ดิฉันก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเลือกตัวแทนของกลุ่มโปรแกรมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Spreadsheet หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ มีการจัดการฐานข้อมูลซึ่งคิดว่า เป็นที่รู้จักหรือว่า well known ที่สุดแล้วในตลาดนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มของซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการข้อมูลเพราะว่าจะให้ทุกท่านรู้จักโปรแกรมในทุกตระกูล เป็นไปไม่ได้นะคะก็เลยเลือกที่มันตลาดที่สุดแล้วก็คือคิดว่าทุกคนน่าจะเกิดมาแล้วเคยใช้งานในกรณีที่คนที่เคยใช้คอมพิวเตอร์ก็คือเลือก Microsoft Excel นะคะส่วนการบริหารจัดการข้อมูลอื่นๆให้ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยดิฉันก็พยายามที่จะสนับสนุนให้ท่านสามารถสอบเลื่อนขั้นได้ง่ายที่สุดก็คือเลือก Microsoft Office นะคะหรือว่าท่านใดเห็นว่าซอฟต์แวร์อื่นมันง่ายกว่าเพราะว่าดิฉันเคยมี ลูกน้องที่เคยสามารถทำเอกสารประกอบการสอนนะคะด้วยโปรแกรมพวก CorelDRAW Photoshop นะคะจากที่เราใช้ Word ธรรมดาใช่ไหมคะก็สามารถใช้ Photoshop กับ CorelDRAW แล้วก็ตัว Illustrator ทำ หนังสือประกอบการสอนมาได้ถึง300หน้า พอแก้ทีเขาก็ไปขยับกันใหญ่เลยเพราะว่าเขาบอกเขาถนัดใช้แต่ซอฟต์แวร์ตัวนั้น นะคะนั้นก็เลยตัดสินใจเลือกซอฟต์แวร์ที่เป็นที่นิยมที่สุดนะคะก็คือพวก Microsoft ต่างๆเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วแต่ท่านใดที่ใช้พวก freeware นะคะพวก ทะเลนะคะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยว่าท่านต้องมาเรียนรู้เป็น สาวกของบิลเกตกันเถอะนะคะซึ่ง วัดจาก hit rate นะคะว่าคนใช้โปรแกรมไหนที่สุดนะคะทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเนื่องจากว่าตัวดิฉันเนี่ยได้ออกข้อสอบเป็น 2007 เมื่อสักครู่มีตัวแทนของท่านท่านหนึ่งมาอุทธรณ์นะคะว่าสสจ.ใช้แต่ 2003 นะคะ ทีนี้ ได้เรียนปรึกษาทางทีมงานผู้จัดการสอบนะคะว่าจะทำยังไงดีเราจะมีการปรับเวอร์ชั่นสำหรับการสอบดีไหมนะคะซึ่งดิฉันจะต้องไปเริ่มกระบวนการของการทำข้อสอบเหมือนไป revise ข้อสอบใหม่นะคะท่านก็เห็นว่าเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนนะคะ <laughs> ปรับไปเป็น 2003 ดีกว่านะคะดิฉันก็ยินดีที่จะไปทำข้อสอบอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะปรับให้เป็นเวอร์ชัน2003 นะคะ ค่ะอย่างนี้ค่อยคุ้มกับการที่จะต้องอดตาหลับขับตานอนในเวลาไม่กี่วันเพื่อจะทำข้อสอบอีกชุดหนึ่งนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะพื้นฐานของการใช้งานก็จะเหมือนกันนะคะอย่างที่ว่าดิฉันคงเป็นที่นิยมมากเพราะว่านอกจากจะเลือกซอฟต์แวร์ที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะก็ยังเลือกนะคะเวอร์ชันที่ง่ายที่สุดอีกนะคะ ก็เอาใจกันสุดๆนะคะเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของทุกท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อชี้แจงตามเอกสารที่ได้แจกไปนะคะหน้า 34 เป็นต้นไปดิฉันขอให้ท่าน ดูที่เอกสารของท่านเลยเพราะบนหน้าจอกับเอกสารจะเหมือนกันนะคะเพื่อดิฉันจะได้ชี้แจงว่า scope ของการที่ดิฉัน list มาแต่ละข้อเนี่ยอันนี้ตรงสุดๆแล้วนะคะ ประหนึ่งบอกข้อสอบเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปซ้อมมือใช้ในสิ่งเหล่านี้ได้ อย่างครบถ้วนถูกต้องนะคะรับรองได้ว่าการเลื่อนระดับขั้นของท่านคงไม่ยากนักถ้ามีความพยายามนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามจะอยู่ที่นั่นนะคะ ข้อ1นะคะข้อชี้แจงทั่วไปในหน้า 34 นะคะผู้เข้าสอบจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะและ Microsoft Office ซึ่งสำหรับ วิชาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะดิฉันจะดึงตัวแทนของตัว Microsoft PowerPoint แล้วก็ Microsoft Word มาเท่านั้นส่วน Microsoft Excel ดิฉันจะไปใช้ในส่วนของการจัดการข้อมูล นะคะเพราะว่า Output ที่ทางทีมผู้ดำเนินการสอบเนี่ยเอามาให้เป็นตัวอย่างว่าท้ายที่สุดต้องการให้บุคลากรของสสจ.ได้สามารถทำได้ดังนี้เนี่ยนะคะก็คือดิฉันก็เอาตัวนั้นเป็นตัวโจทย์นะคะเพื่อที่จะไปหาเครื่องมืออะไรต่างๆที่จะมาทำให้มันเกิด output ตามโจทย์ได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าข้อ2เนี่ยนะคะท่านจะต้องมีความแม่นยำในการเข้าถึงเมนูต่างๆผ่าน ribbon เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเวอร์ชัน2007 ท่านก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ ribbon แล้วนะคะก็คือมีความรู้เกี่ยวกับเมนูดิฉันจะเอาเมาส์ไฮไลท์ให้ดูด้านบนที่มันเป็นกลุ่มๆของเครื่องมือเนี่ยค่ะเราจะเรียกว่า ribbon นะคะเพราะฉะนั้น ในข้อสอบดิฉันจะใช้คำพูดที่เรียกเป็นสากลในตัวซอฟต์แวร์นั้นๆนะคะท่านจะต้องทราบให้ได้ว่าตรงนี้เรียกว่าเมนูนะคะตรงนี้เรียกว่า ribbon แต่ตอนนี้ตัดคำว่า ribbon ออกจาก memory เลยนะคะไม่ต้องสนใจคำว่า ribbon แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเวอร์ชัน2003 ก็จะมีแต่ตัวเมนู นะคะเมนูแล้วก็มี dropdown menu ก็คือเมนูย่อยลงมาเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านสนใจตรงนั้นเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีความแม่นยำในการเข้าใช้เมนูเพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าท่านจะต้องเข้าไปใช้เมนูต่างๆในการออกคำสั่ง นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องจำเมนูซะทีเดียว ทีนี้เมนูก็ไม่ใช่จะให้ท่านจำสเปะสปะก็คือข้อย่อยๆข้างล่างนี่แหละก็จะเป็นตัว guideline นะคะว่าเมนูใดบ้างที่ท่านควรจะจำนะคะว่าในการเข้าถึงเพื่อให้เกิดการใช้งานในสิ่งต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวข้อสอบ ดิฉันลืมเรียนไปว่าดิฉันใช้เมนูภาษาอังกฤษ นะคะเมนูภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะก็คือจะส่งเสริมให้ท่าน go inter นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านบังเอิญที่จะต้องไปทำงานร่วมกับต่างชาติท่านก็จะได้ไม่สับสนเรื่องเมนูซึ่งจริงๆในเครื่องเราก็เปลี่ยนได้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นเมนูไทยหรือเมนูอังกฤษนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าข้อสอบทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะของภาพรวมเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เบื้องต้นเพราะนั้นถ้าจะสังเกตในแนวทางข้อสอบข้อที่1นะคะจะเป็นเรื่องของความหมายของฮาร์ดแวร์ คอมพิวเตอร์นะคะส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ส่วนประกอบของสารสนเทศนะคะฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่จับต้องได้ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปกติฮาร์ดแวร์ก็จะมีส่วนของ input device ใช่ไหมคะ input device คืออุปกรณ์ในการรับข้อมูลต่างๆมีอะไรบ้างคะ มีเมาส์มีคีย์บอร์ดถ้าไฮโซหน่อยก็มีพวก digitizer นะคะสแกนเนอร์ ใช่ไหมคะ ส่วน CPU ก็คือเป็นหน่วยประมวลผลหรือว่า Central Processing Unit ใช่ไหมคะหน่วยประมวลผลจะอยู่ในเคสสี่เหลี่ยมที่วางข้างๆอะค่ะอันนั้นก็คือหน่วยประมวลผลนะคะภายนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรเยอะแยะนะคะไม่ลึกขนาดนั้นนะคะแอบบอกนะคะแล้วก็ output นะคะจะมีพวก จอภาพใช่ไหมคะจอภาพ printer นะคะอะไรอีก นะคะ แล้วก็มี storage storage ก็คือส่วนที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลใช่ไหมคะค่ะ ส่วนองค์ประกอบของสารสนเทศก็มี ตัวอย่างเช่นนะคะอันนี้ท่านก็คงจะต้องไปเปิดตำราดูนะคะว่าองค์ประกอบ ของสารสนเทศมีอะไรบ้างเช่นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ network peopleware นะคะซึ่งอาจจะมีอื่นๆอีกนะคะแต่ละเล่มก็ว่าแตกต่างกันไปนะคะก็ไม่หลุดจากนี้นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเบราว์เซอร์ที่มีเพื่อสำหรับเปิดใช้งานบริการ W 3 ตัวคือบริการ World Wide Web ก็คือที่เราใช้อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้แหละนะคะทุกวันนี้ท่านจะใช้เบราว์เซอร์อยู่รู้สึกว่าเป็นยี่ห้อเดียวที่ค่อนข้างผูกขาดก็คืออะไรคะ Internet Explorer ใช่ไหมคะท่านพอจะทราบไหมว่ามีเบราว์เซอร์อื่นๆยี่ห้ออื่นอีก ใช่นะคะก็มี Firefox มี Safari มี Opera เยอะแยะเลยนะคะท่านก็คงจะต้องผ่านหูบ้างไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดว่าภายใน option ของ Opera มีอะไรบ้างคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะแต่ทราบว่าเบราว์เซอร์มันมีหลายตระกูลนะคะไม่ได้ผูกขาดโดยMicrosoft อย่างเดียวนะอย่างเงี้ยนะคะ